โอเค เน็ตน่าจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วมั้ง แล้วเหรอโอเคน่าจะได้แล้วเน็ตกลับมาแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ ช่วงเมื่อกี้เน็ตดาวลงอย่างเยอะ ทดสอบ เน็ตกลับมาแล้วใช่ไหมน่าจะกลับมาแล้วโอเค เดี๋ยวเรามาส่งตัวละครกันดีกว่าอีก4โลเนี่ย จะออกไหมเนี่ย โอ้จะล้างตู้มันอันนี้เนี่ยมันเรียกว่าล้างตู้แล้วแหละเนี่ยใน4โลเนี่ยคือมันเรียกว่าล้างตู้แล้ว นี่แค่4โลนี่คือเขาเรียกว่าล้างตู้แล้วมั้งเนี่ย อือหือ3ไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย กลางตีล้างตู้เลย อือหือ นี่มัน <laughs> นี่มันล้างตู้ ล้างตู้ชัดๆ เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยโอ้โห ครั้งแรกนี่มันครั้งแรกในชีวิต ล้างตู้ครั้งแรกในชีวิต โอ้โหไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่ กับการออกอย่างนี้ โอ้โห หมดตัว ล้างตู้ <laughs> ถึงกับขั้นล้างตู้ น้อง ผลลัพธ์ความสำเร็จ เกลือ แบบ สุดๆยิ่งเหลืออาวุธนะเนี่ยเหลืออาวุธนะเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยอาวุธเนี่ยจะ พัก เรียบกันล้างตู้ เดี๋ยว จริง เน็ตมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะตอนนี้กลับมาดาวอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวไป จบไลฟ์ดีกว่าไม่ไหวจริง เน็ตดาวอีกแล้ว โอเคขอปิดไลฟ์เลยแล้วกันเน็ตไม่ไหว เน็ต